เอาละ
ครับ
อจรัน
ครับท่านเทวดา
อลูกน้ำ
ขอรับท่านเทวดา
ขณะนี้เราได้ส่องทิพยเนตรลงไปยังโลกมนุษย์แล้ว
โอ้เป็นยังไง
ขณะนี้เดือดร้อนกันไปทั่วแล้ว
เดือดร้อนอะไร
มันมีภัยพิษระบาดไปทั่วโลก
โอ
โอ้
้
ทำให้ความเดือดร้อนไปหมดเลยตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในวิกฤต
โอ้โห
โอ้โหถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
ทั่วไปหมดเลยเหรอ
ทั่วโลกครับไม่
มันเกิดอะไรขึ้นวิกฤตที่ว่าเนี่ย
มันเกิดจากเชื้อไวรัสหรือว่าเชื้อโรคที่มันแพร่กระจายไปตามอากาศไปทางลมหายใจไปทางอะไรแล้วมันแพร่ไปทั่วแล้วขณะนี้
โอ้ มันเป็นอันตราย
เป็นอันตรายที่สุดที่เคยปรากฏมา
เอาแล้วท่านเทวดาจะทำยังไงล่ะขอรับ
หน้าที่เทวดาเขาต้องลงไปช่วยอนุเคราะห์อนุบาลเขาให้เขาปลอดภัย
แล้วจะช่วยยังไงจะลงไปช่วยเขายังไง
ใช่
เทวดาอยู่วนวิมานก็ต้องสอดส่องดูที่ไหนเดือดร้อนที่ไหนพอที่จะบรรเทาแล้วเราก็ไปช่วยเหลือ
พอโลกมนุษย์หายดีแล้ว
ใช่
มันก็จะขึ้นมาบนสวรรค์เทวดา
ไม่ต้องกลัวเลย
ทำไม
ไม่ต้องกลัวขนาดโลกมนุษย์มันยังลงระบาดขนาดนี้อีกไม่ช้ามันก็อาจจะระบาดมาถึงบนสวรรค์บนวิมานเราได้
โอ้โหอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นเราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมลง
ใช่
ดีดีดี
ไปช่วยกำจัดซะก่อน
ดีดีดีครับท่านเทวดาครับ
ใช่
เอาละเมื่อพร้อมแล้วเทวดาจะได้ขึ้นวิมานเพื่อจะได้บอกกล่าวให้เขารู้
วิมานเทวดา
ใช่
โอโถงโออา
เอาวิมานเทวดาเป็นที่อยู่อันศักดิ์สิทธิ์เป็นอยู่ที่อันลื่นลมมาก
งั้นรีบขึ้นเลยท่านเทวดา เดี๋ยว ขึ้นอะไรนะ
วิมาน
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 จากบนตรงนี้
ได้
ก้าวขึ้นตรงนี้
ใช่
ถึงวิมานแล้ว
นี่แหละสมมุติจินตนาแกก็จินตนาการเอามั่งที่จะไปจัดตาเตรียมอะไรทันเรา
เหรอโกหกมาตั้งแต่หนุ่มๆไหม ฮะ
สมมติ
อ๋อสมมุติอ๋อ
อ๋อสมมุติว่าขึ้นวิมานแล้ว
ใช่อยู่บนวิมานแล้ว
แล้วทำไงต่อแล้วยังไงต่อ
เทวดาก็ต้องร้องเพลงโนเนเพื่อจะลงไปช่วยครับ
เขาลำบากยากแค้นอย่างนี้เทวดามัวแต่ร้องเพลง
ใช่
ไม่ใช่ร้องเพลงแบบนั้น
ฮะ
ไม่ใช่ร้องเพลงร้องเพลงในการแสดง
อ๋อ
และหน้าที่เราต้องแสดงเพลงประจำตัวเทวดาคือเพลงโนเน
อ๋อ
อ๋อ
ท่านที่ดูเราแสดงอยู่เนี่ยคือท่านฟังแล้วท่านจะได้ความรู้ท่านดูแล้วท่านจะได้ความบันเทิง
โอ้ดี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 
เพื่อปลอบความกำลังใจให้มีกำลังใจสู้ภัยต่อไป
อ๋อ
อ๋อดีดีดีเอาไป
งั้น เอาเลยเทวดาท่านเทวดาเอาเลย
ท่านเริ่มเลยครับ
ให้ผมสองคนทำอะไร
ผมร้องโนเนพวกคุณต้องเป็นลูกคู่ช่วยกันร้องเพลงโนเน
อ๋อได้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 
มีวงปี่พาทย์ของเรานี่มาช่วยสนับสนุน
สำนักการสังคีตกรมศิลปากร
ใช่
โอ้โห
สนับสนุน
ได้เลยท่านเทวดา ครับกระโถนไหม
ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
เทวดาไม่อยากจะแพร่เชื้อต่อไป
อ๋อ
จะกล่าวถึงเทวาเอิงเอิงเอยสุลาลิต เดี๋ยว
อะไรอะท่านเทวดา
ผมจะพิการซะก่อนที่จะลงไปช่วยมนุษย์สิ
ทำไมเราจะพิการได้ยังไงเราก็ผมเป็นลูกคู่ให้
ลูกคู่ใช่แต่คุณตีกลับ กองยาวกับละครกับโขนกับละครชาตรีเขาตีไม้ไผ่เนี่ยกลับเขาตีลง
อ๋อตีลงผมกลัวมันจะระบาดไปข้างล่างอีกเยอะ
ไม่ต้องตีลงอยู่บนเนี้ยแปะแปะอยู่เนี้ยคุณตีขึ้นผมยืนข้างบนเนี่ยมันอันตราย ใช้ตีธรรมดา จะกล่าวถึงเทวาเอิงเอิงไอสุราลิต แจ้งว่าโลกเกิดวิกฤตนะโควิด-19 เอ่ย
โนเนโนเนโนชาไม่รักไม่มาเลยเอ่ยโนเนโนเนโนชาไม่รักไม่มาเลยเอ่ย
ทั้งยุโรปอเมริกาเอิงเอิงเอ่ยหาวัคซีนอู่ฮั่นจีนลามเข้ามา มันน่าวิตกเอ่ย
โนเนโนเนโนชาไม่รักไม่มาเลยเอ่ยโนเนโนเนโนชาไม่รักไม่มาเลยเอ่ย
ไวรัสโคโรนาเอิงเอิงเอ่ยพาพิษลายถ้าถึงไทยจะอันตรายต้องหยิบ ยกเอ่ย
โนเนโนเนโนชาไม่รักไม่มาเลยเอ่ยโนเนโนเนโนชาไม่รักไม่มาเลยเอ่ย
ตั้งสติให้ตระหนักเอิงเอิงเอ่ยแต่อย่าตระหนกเราช่วยกันป้องช่วยกันปก ให้ปลอดภัยเอ่ย
โนเนโนเนโนชาไม่รักไม่มาเลยเอ่ยโนเนโนเนโนชาไม่รักไม่มาเลยเอ่ย
กินร้อนช้อนเราเอิงเอิงเอ่ยเข้าล้างมือต้องช่วยกันนะยึดถือ ระวังระไวเอ่ย
โนเนโนเนโนชาไม่รักไม่มาเลยเอ่ยโนเนโนเนโนชาไม่รักไม่มาเลยเอ่ย
ทุกภาคสวนต้องร่วมแรงเอิงเอิงเอ่ยและร่วมใจ อีกไม่ช้าประเทศไทย ต้องชนะเอ่ย
โนเนโนเนโนชาไม่รักไม่มาเลยเอ่ยโนเนโนเนโนชา
ไม่รักไม่มาเลยเอ่ยเห็นไหม นี่ละประเทศไทยเราต้องช่วยกันร่วมแรงร่วมใจต่อสู้ต่อไป
แล้วเราจะชนะ
ใช่